สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เสนอราชกุมารีนารีรัตหกทศวรรษจรัสเจริญงามพระจริยวัตรบาทบงกฎงามพระอิสริยยศปรากฏสมัย งามพระนิตงามน้ำพระหฤทยัยงามพิสัยทัดธรรมเทิดธรรมรงบรมราชกุมารีนารีรัตห้ารอบนักษัตริย์พิวัตรประสงค์ถวายใจจงรักพักดีพระองค์ขอจงทรงพระเจริญจรัสนิรัน นด้กล่าวด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารอาคารสงเคราะห์เจ้าหญิงน้อยแห่งสยามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเท,ทพร,รัตนสุดากิติวัฒนาดุลโสภาสเสด็จพระราชสมพบ เมื่อวันเสาร์ที่2เมษายนพุทธศักราช2498ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่3ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏยังความปิติยินดีแก่พระสพนิกรไทยทั่วล่า ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารอาคารสงเคราะห์